คุณหมอบอกว่าเป็นต้อลม มันก็จะเคืองตา แล้วก็เวลาลืมตาอย่างเงี้ย มันก็จะฝืดๆมันเหมือนมันไม่ลื่น แล้วอย่างเวลาไปทำงานเราอยู่หน้าคอมอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเคืองตา แล้วมันก็จะแบบมองไปอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ชัด ที่หนักอ่ะ พอปิดไฟปุ๊บ อ่ะ แสงอะไรแวบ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  แล้วทีนี้ เอ๊ะ ตาก็ฝืดมากขึ้น เวลาตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย เหมือนลืมตาเนี่ยมันลำบากอะค่ะ แล้วก็เวลาเรามองทีวีอย่างเงี้ย มันเหมือนตาเราแบบหลีมาก พอเราไปมองกระจกว่าตาเรามันเป็นอะไร มันลืมไม่เต็มตาหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปมองดูตาในกระจกแล้วมันแบบ มันเหมือนมันลืมไม่ขึ้นอะค่ะ มันขึ้นไม่เต็มลูกตา ก่อนที่จะทาน Lutein Z เนี่ยนะคะ ก็คือเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ออกตามถนน เจอแสงไฟรถคันอื่นนี่แบบ โมโหมาก แบบมันจี๊ดเข้าไปในลูกตาเลยอะกลางวันก็ต้องใส่แว่นกันแดด ขนาดตอนค่ำเนี่ยก็ต้องใส่ถ้าออกไปข้างนอก เจอแสงนี่แบบว่า รถคันนั้นเขาเปิดไฟสูงหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบแต่ตอนเนี้ยโอเคมองได้แล้ว แต่ตอนนั้นเจอแสงนี่แบบขนาดแค่เนี่ยมองออกไปเนี่ยมีแสงสะท้อนจากตะวันโดนกับหลังคารถอะไรสะท้อนเข้ามานี่ก็โอ๊ยต้องไปหาอะไรบังแล้วอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ประมาณ5 ปีได้มั้งคะ ประมาณเนี้ยที่เป็นมา เกิดจากเวลาไปทำงานก็ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็ไม่ใส่แว่นอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็บางทีฝุ่นเข้าตา ผงเม็ดใหญ่ๆเข้าตา แล้วก็ขยี้ขยี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบไปหาหมอหมอแค่ให้ยาหยอดตา แล้วก็หลังจากนั้นก็รู้ว่าใช้ยาหยอดตา คือหมอแนะนำว่าอันนี้มันคือน้ำตาเทียม ก็ไปซื้อตามร้านขายยาเวลามีอาการอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาไปถามตามร้านขายยาเขาก็จะบอกว่าอันนี้จะดีหน่อยนะ แต่มันจะแพงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือลองแล้วทั้งสองอย่างนั่นแหละ ใช้ยาหยอดตาเนี่ยมันก็แค่ได้แป๊บๆ มันก็เป็นใหม่ ตอนที่เรามีความรู้สึกเราถึงจะหยอดใช่ไหมคะ ทีนี้พอหมดขวดอะไรเงี้ยอ่ะเราก็ต้องซื้อใหม่แล้วอะไรเงี้ย สัก ไม่นานพอหมดขวดได้แป๊บเดียวอาการมาอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ลูกสาวก็เลยเอาตัวเนี้ยมาให้ทาน แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยลองทานมาแค่กระปุกเดียวเนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิม หลังจากทาน Lutein Z แล้วอะค่ะ ก็คือ เวลาเราลืมตาตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ทุกวันที่ผ่านมานะเหมือนมันมีความรู้สึกว่ามันฝืดมันลืมตายากๆมันไม่หล่อลื่น ตอนนี้มีความรู้สึกว่า ลืมแบบสบายๆไม่ค่อยเคืองตาไปแล้ว ปกติขึ้น เหมือนสมัยที่เรายังไม่เกิดอาการ มันก็จะดีกลับคืนมา เวลาลืมตามันก็แบบ ลืมได้ดีขึ้นคือแบบลืมตาก็เหมือนจะเต็มลูกตามากขึ้นชัดขึ้นมองไปตอนเนี้ยดูทีวีอย่างเงี้ยค่ะมันก็ หน้าคนในจอทีวีเนี่ยมันก็จะชัดขึ้นไม่เป็นเหมือนสองชั้นหรือบางทีมันเป็นเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันก็ชัดขึ้นแต่ก่อนนี่มองทีวีนี่อยากเห็นหน้านางเอกพระเอกแบบชัดๆหน่อยมันก็แบบบางทีก็ต้องไปหาแว่นตามาใส่มันก็ไม่ใช่อ่ะ